ปีนี้ iPhone 14 มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทาง Ablemen เนี่ยก็ส่งนี่เลยนะคะ กล่องสุ่มกล่องส้มมาให้กับเรานะคะ อันนี้บอกให้ท้าพิสูจน์เลยเขาบอกข้างในเนี่ยจะมีอุปกรณ์เซอร์ไพรส์มากมาย เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของฟิล์ม Ablemen ที่มากกว่าเดิมถึง 5 เท่าเลยทีเดียว จะเป็นยังไงวันนี้แม่บ้านไฮเทคพาไปดูกันค่ะ ลุย หลังจากที่ iPhone 14 ออกมานะคะ ปีนี้แม้ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยจะดูเหงาๆไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงขายดีในตามรูปแบบของ iPhone เหมือนเดิมแหละ iPhone ก็คือ iPhone นะคะ รอบนี้นะทาง Ablemen นะคะ ผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ ต้องบอกกันว่า Ablemen อยู่กับเรามาตั้งแต่ปีแรกที่เขาวางขายเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกของเขาเนี่ยอยู่ในระดับท็อปนะคะ ระดับพรีเมียมเนี่ยมาตลอดรวมถึงมีการรับประกันด้วย 1 ปี เขาก็ได้ส่งกล่องสุ่มกล่องส้มเนี่ยมาให้เราเนี่ยพิสูจน์กันนะคะถึงความแข็งแกร่งที่เขาบอกว่ามากกว่าเดิมถึง 5 เท่าจะเป็นยังไงมาแกะกล่องกันลุย อันนี้นะคะนี่ท้าพิสูจน์กล่องสุ่มกล่องส้ม นี่แต่กล้องคิดว่าข้างในจะมีอะไรไหมคะ แต่ดึงนี่นะคะ เปิดมา เจอนี่ก่อนแดน ก็คือให้เราเนี่ยเอาไปหั่นผักนะคะ แล้วก็กินข้าวผัดผักกันสบายใจนะคะแห่จะบ้าหรือเปล่า ตลกด้วยนะคะ อันนี้เอาจริงๆเหรอ อันนี้คือเขาจะให้เราผ่าจริงๆใช่ไหมน่าจะใช่ กระป๋องนะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าฟิล์มของเขาเนี่ยแข็งแรงถึงขนาด ตัดได้เลยนะคะอันนี้คือ ไม้นั่นเองนะคะ แข็งไหมเนี่ย เจ็บ ตีทำไมก้อน นะคะ แล้วก็มีนี่นะคะ แสง blue light เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆกันแน่นอนนะคะ blue light แล้วก็มีนี่นะคะดึง ตักกุ้ง เล่นคือต้องแก้แล้วค่ะจังหวะนี้ ถ้าปูคุณไม่แก้อนาคตคุณไม่ยาวนะ บอกไว้เลยนะคะ แล้วก็มีฟิล์ม Ablemen นะคะ ซึ่งจะมี 2 แบบในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือแบบ full frame นะคะ แล้วก็แบบ 3D นั่นเอง ซึ่งถ้าใครนะคะอยากได้แบบปกป้องเต็มจอลงโค้งเนี่ยเราก็เลือกแบบ 3D ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้แบบปกป้องเต็มจอเฉยๆนะคะ ก็จะมีแบบ full frame ด้วย ทนทานแข็งแรงมากขึ้นถึง 5 เท่า ตัดแสงสีฟ้าไม่ลดความคมชัด รับประกัน 1 ปีเปลี่ยนแผ่นใหม่เมื่อแตกร้าวนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แบบให้กับเราในวันนี้นั่นเองนะคะ แข็งแกร่งยิ่งกว่าหินผาเนี่ยนะคะ แล้วก็มีฟิล์มทั่วไปนะคะ อันนี้คือฟิล์มแบบทั่วๆไปเลยที่มันถูกๆอ่ะไม่แพงนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูด้วยว่าฟิล์มถูกกับฟิล์มแพงมันต่างกันยังไง แล้วก็มีนี่นะคะ คัตเตอร์ 2 อัน โอเค ครบ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่กล้องตรงนี้เลย ไปลุย นี่นะคะ จะเห็นว่าก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มาให้เราทำการทดสอบกันในวันนี้นะคะ ก็นี่นะคะ อย่างที่เราพูดไปตัว 3D แล้วก็ตัว Full Frame ด้วย เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันถึงความแข็งแกร่งรอบนี้นะคะ มีความแข็งแกร่งถึง 5 เท่า มาดูกัน เราจะเริ่มนะคุณผู้ชมอย่างแรกเนี่ยด้วยนี่ก่อนเลย กระป๋อง อันนี้เป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ก็ กระป๋องอะนะซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นกระป๋องที่รีไซเคิลได้ด้วยนะดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีความหนาแบบปานกลางนะฮะเอาตัว full frame ก็แล้วกันนะมาจัดให้เขาซะหน่อยทุกคนจะรู้แล้วฟิล์มที่ราคาแบบไม่ค่อยแพงเลยกับฟิล์มที่มันอาจจะดูราคาสูงนิดนึงแต่มันพรีเมียมกว่าเนี่ยมันแข็งแรงกว่าแบบไหนบ้าง นี่นะคะกระจก 3D ของเรานี่สวยไหม You are feeling better than ever คุณกำลังรู้สึกดีกว่าที่เคยเป็นมาโอ้โหเนี่ยเท่โคตรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบก่อนอย่างแรกนะคะก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งนั่นเอง อันนี้ก็คือกระป๋องนั่นเองนะเราทำการแกะฟิล์มออกมานะคะแบบนี้เลย ตึงๆนะคะถ้าเอาเครื่องสับเครื่องพังเราเอาจากฟิล์มเนี่ยสับแอดมินว่าขาดไหม1 2 3ด้านข้างด้านข้าง เอาจริงๆนะคุณผู้ชมเราเสียวฟิล์มแตกมากเลยอะแต่มันยังไม่แตกอะ หั่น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 โคตรแข็งเลยอะ แข็งเป๊กเลย โอ้โห คือตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะข้างบ้านน่าจะมีด่ากันบ้างแล้วแหละ เฮ้ยข้างๆแตกแล้วเว้ย นี่นะไอ้ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนี่ยุ้ยเสียดสีมาก อ่ะได้ละได้ละไม่เสียดสีแล้วไม่เสียดสีละ โอ้ เห็นไหมกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม โอ้ กระจกนี่คืออ่ะข้างหลังนี้มันเป็นกาวนะเป็นรอยกาวเฉยๆแต่กระจกไม่เป็นไรเลยว่ะโอ้โห อ่ะหันเข้าไป อ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรเลยคุณ คือไอ้ข้างหลังเป็นรอยกาวนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกันแต่ว่าแข็งขนาดว่าตัดได้เลยอ่ะโอ้โห นี่คือสุดมากเรียบร้อยนะคะอย่างแรกคาสะบั้น มัน เดี๋ยวนี้ฟิล์มกระจกต้องแข็งขนาดนี้นะเราลองเอาฟิล์มธรรมดาเนี่ยมาสับกระป๋องอลูมิเนียมดูไหมว่าจะขาดไหมอันนี้ฟิล์มธรรมดาฟิล์มทั่วไป โอ้ ไปเลยว่ะแอดมินดูดิ ไปเลยว่ะเฮ้ย ไปเลยจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมข้อเหมือนกันเลยแบบเมื่อกี้ ไปเลยจริงๆโอ้โห นี่คือเห็นเลยนะคะว่าฟิล์มทั่วไปคือ ไปจริงๆว่ะ ไม่เหลือซาก อันนี้คือพิสูจน์แล้วนะคะว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอนโอ้ยเอาจริงไม่พิสูจน์ก็ไม่รู้นะเนี่ยอ่ะอย่างแรกผ่านไป อย่างสองอย่างสามค่อยๆผ่านไปนั่นมือปืนคุณไม่แก้ คุณไม่ตลกอ่ะคุณไม่ตลกพอนะคะอ่ะ อย่างที่สองเป็นการทดสอบ blue light นะคะหรือว่าแสงสีฟ้านั่นเองก็คือเขาบอกว่า แผ่นนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนไฟ blue light เนี่ยมันจะเป็นสีแบบนี้ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้เลยถ้าสมมุติว่าฟิล์มมันกันแสงได้จริงๆเนี่ยนะคะ มันจะไม่เกิดสีบนนั้นอ่ะอันนี้เอาฟิล์มทั่วไปก่อนอันนี้ฟิล์มทั่วไปก่อน โอ้โห เต็มข้อเลย นะคะ ไกลๆก็เห็นเห็นไหมอันนี้คือฟิล์มทั่วไป นะคะเห็นเลยว่าเป็นรอยขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเขาจะค่อยๆหายไปเอง นะคะจะเห็นว่าฟิล์มทั่วไปเนี่ยกันแสง blue light ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองจาก ABLEMEN กันนี่ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าตัวใหม่เลยนี่นะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าทำไมต้องซื้อฟิล์มที่มันมีราคาหน่อยอ่ะนี่เราวางไว้อย่างนี้นะคะเหมือนเดิมเอาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวรอของเก่าหายกันนะ1 2 3 ส่องเข้าไป โอ้โหนี่อ่อนมากอ่ะจางมาก จอเลยอ่ะ นี่ก็อ่อนมากเห็นไหมขนาดจอๆนะเมื่อกี้เนี่ยคือตัวเก่าเนี่ยคือเข้มปรี๊ดเลยแต่ถ้าเราส่องไกลๆแบบนี้อย่างนี้นะคะ โอ้โหนี่คือแทบไม่ขึ้นเลยอ่ะแอดมิน ดูดิ โอ้ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบถ้าเป็นฟิล์มทั่วไป โหม่วงเลยเห็นไหม นี่ม่วงทั้งแผ่นเลยเห็นปะ นี่นะเข้าไปใกล้ๆนะม่วงจัดๆเลยแต่ถ้าเป็น ABLEMEN เนี่ยโอเคนะฝั่งนี้นะ เห็นปะอ่อนกว่าเยอะเลยอ่อนกว่าเยอะอันนี้คือจอนะแต่ปกติเขาจะทดสอบแบบนี้ โอ้กันแสงได้ดีกว่าเยอะมากมากมากเลยนะคะสำหรับการตัดแสงสีฟ้านั่นเอง เดี๋ยวรอบนี้นะคะเรามาทดสอบเรื่องของคัตเตอร์กันบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ 3D แล้วนะคะหรือว่าตัว3มิตินั่นเองนะคะพวกนี้จะเป็นเต็มจอลงโค้งตากล้องเป็นพยานวันนี้ตากล้องนี้จะเป็นพยานให้เราว่าเราจะขูดมันเข้าไป ว่าเขาจะเป็นรอยหรือไม่โอเคไหม เอาแล้วนะ1 2 3ฉันนี่กลัวมากบอกเลย นี่ เรียบร้อยนะคะอ่ะแอดมินไม่ใช่แอดมินสิต้องบอกตากล้องนะ คุณส่องดูมีไหม นี่ เห็นป่ะ ไม่มีรอยเนาะ ไม่มีรอยนะคะเอารอยมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวเราเอาฟิล์มทั่วไปมาเมื่อกี้เลยฟิล์มเมื่อกี้ทั่วไปนะคะอันนี้ ก็คืออันทั่วไปเนาะเดี๋ยวเรามาลองขูดกันนี่คือฟิล์มทั่วไปค่ะ เฮ้ยอ๋อตกใจกาว อันนี้ฟิล์มทั่วไปก็เอาตรงๆนะก็แทบไม่เห็นรอยเหมือนกันก็คือโอเคนะฮะถือว่าเรื่องกันรอยนี่ฟิล์มทั่วไปอาจจะพอสู้ได้อยู่บ้างแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้ล่ะ จึงนี่คือ คุณโต้ โอเคเราต้องแกะเขาก่อนอย่างระมัดระวังด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นปังตอนะแอดมิน เอานะ1 2 3โคตรกลัวเลยอ่ะ โห เอาจริงข้างบ้านเริ่มด่าละเอาจริง ดังมาก นี่ขนาดแบบยกให้แอนแอนนึงแล้วนะ โอ้คุณผู้ชมคือถ้าเคาะดังกว่านี้ข้างบ้านก็จะด่าเราละแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอาจจะอยากให้นดุจง้างมาแบบสูงๆเลยอันนี้บอกก่อนเลยว่า มนุษย์ปกติเราจะไม่ทำแบบนั้น คือ โหนี่ข้างบ้านด่าแล้วนะเอาจริง มันจะมีด่าแล้ว โอ้โหแข็งเป๊กเลยว่ะไม่เป็นไรเลยเนี่ยตากล้องดูดิ แข็งแกร่ง ไม่เป็นไรเลยโหน่ากลัวมาก ดูดิ โอ้ แข็งมากเอาไม้มาทุบด้วย ไม่เป็นไรเลยเหรอ ไม้ แบบเอ๊ะมือถือตกใส่ไม้เอ๊ะไม้ตกใส่มือถือเออเจ้าเออ ไม้ตกใส่มือถือไง ไม่เป็นไรเลยว่ะ โอ้โห อะไม้หล่นอะไม้หล่นอะไม้หล่น ไม่เป็นไรเลย แล้วก็ไม่มีรอยอะไรเลยด้วย อ่ะเดี๋ยวสะท้อนแสงดูหน่อยเป็นไง ไม่มีรอยอะไรเลยเห็นไหมดีว่ะแข็งแกร่ง และสุดท้ายและท้ายสุดนะคะที่ทาง Ablemen นั้นให้ทำการทดสอบนะคะก็คือการงอฟิล์มนั่นเองนะคะเราจะมางอฟิล์มกันนะคะ เอานะ เริ่ม กลัวว่ะ ไม่กล้าแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนกรีดร้องหมดเลยอ่ะไม่กล้าแล้วอ่ะ มัน เอาใหม่นะหลับตาไว้นะหลับตาไว้นะ โอเคมันไม่เป็นไร มนุษย์ปกติไม่น่าจะงอมากกว่านี้ละหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยนะคะตัวเราเนี่ยได้ทดสอบเป็นหลากหลายอย่างมากแล้วนะคะทั้งตาแสงสีฟ้าทั้งอะไรทั้งหมดแล้วเมื่อกี้เรา งอตัวของ ฟิล์มก็คือไม่แตกนะคะแต่อันนี้เราจะทดสอบกับฟิล์มทั่วไป นะคะซึ่งเราคิดว่าน่าจะอันตรายพอสมควรเราจะทำในกล่องแล้วกัน อ่ะอันนี้คือฟิล์มทั่วไปนะคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง1 2 3ว้า แตกทันที ก็คือ แตกเลยเห็นนะคะ อ่ะ คราวนี้ทุกคนรู้หรือยังว่าฟิล์มกระจกเหมือนกันแต่ฟิล์มไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นยังไงโอ้โหเป็นไงแตกละเอียดเลยจ้ะ เอเบอร์เมมกี้นี่คือแบบเห็นปะเห็นปะมันแข็งกว่ากันเยอะมันเยอะมากเนาะ เยอะมากนะคะแต่อันนี้คือละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ฟิล์มนะคะที่มันมีราคาหน่อยแล้วก็มีรับประกันมีมาตรฐานสูงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะบริษัทที่ผลิตฟิล์มให้ก็คือใช้มาตรฐานเดียวกับ Corning คือคนที่ผลิต Gorilla Glass ที่มันติดอยู่ที่สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone ด้วยนะคะแล้วก็สมาร์ทโฟนชั้นนำอีกหลายๆยี่ห้อก็ใช้กระจกของบริษัท Corning เหมือนกันเมื่อก่อนมีหลายเจ้าทำมากเลยแต่ปัจจุบันนี้ Corning คือครองตลาดแล้วก็ยึดตลาดไปหมดเพราะว่ามันแข็งแกร่งแล้วก็ดีมากๆถ้าเกิดเรามีฟิล์ม ที่แข็งแรงนะคะในระดับเดียวกันเลยกับ กระจกสมาร์ทโฟนที่มีราคาสูงเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยขนาดไหนเมื่อกี้เราทำทั้งอีโต้ทั้งไม้หล่นทั้งอะไรเนี่ยทุกคนจะเห็นแล้วว่ามันไม่พังแม้ทั้งการงอหรือการตัดแสงสีฟ้าเองก็ตามแต่ก็คงจะเห็นแล้วชัดเจนนะคะอ่ะใครสนใจนะคะไปซื้อนะคะที่ Ablemen ก่อนนะคะ Ablemen จะมี 2 รุ่นหลักของเราในวันนี้คือ 3D Corning กับ Full Frame Corning นั่นเองนะคะแข็งแกร่งขึ้น 5 เท่าเลยแต่เขาก็ยังมีสินค้าอื่นๆแล้วก็อีกหลากหลายรุ่นนะคะหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะก็ลองไปดูได้ตามรายละเอียดที่ดูทิ้งไว้ให้ข้างล่างเลยก็แล้วกันเนาะใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะสำหรับ Ablemen นะคะก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกตัวท็อปที่ดีกว่าที่เคยมีมาทั้งหมดเลยตัวจบตัวท็อปปกป้อง iPhone 14 ได้ทั้งเครื่องนะคะทั้งกระจกหน้าฟิล์มหลังและเลนส์กล้องนะคะติดทั้งทีต้อง Ablemen เจ็บแต่จบดีกว่าเปลี่ยนบ่อยๆนะจ๊ะดูแลตลอด1ปีเต็มคุ้มค่ามากๆที่จะลงทุนเพื่อโทรศัพท์ที่คุณรักในราคา 1,590 บาทนะคะเปลี่ยนใหม่ได้ฟรี 1 ครั้งด้วยเมื่อแตกร้าวนะคะปกป้องขั้นสุดเลยใครชอบทำกิจกรรมใช้ชีวิตเต็มที่เพราะการกระแทกถึงขอบเครื่องแข็งแรงกว่าเดิมนั่นเองนะคะ
สำหรับคนที่สนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Studio 7 แล้วก็ iStudio นะคะซึ่งทาง Ablemen เนี่ยเขาแจกโค้ดลดให้นะคะตามนี้เลย ADM ND14 นะคะส่วนลดทันที 100 บาทเมื่อซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท เพียงใส่โค้ดนี้นะคะได้ที่เว็บไซต์ Ablemen เลยนะคะโค้ดเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะที่เว็บไซต์ Ablemen เท่านั้นนะคะ
สำหรับวันนี้รายการแม่บ้านไฮเทคต้องลำลาเพียงเท่านี้นะคะใครอยากซื้อ Ablemen ตามที่ดุดได้รีวิวในวันนี้เนี่ยก็น่าจะถูกใจกันแหละเพราะว่าเป็นฟิล์มที่ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับว่าอยู่ในระดับสูงนะคะที่ขายอยู่ในประเทศไทยค่ะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มกันด้วยสำหรับวันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย